จะสังเกตได้เลยว่ามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหัวฉีดเนี่ยมันทำงานเต็มที่แล้ว แต่ถ้า เอ เอฟ ถ้าเป็นรถที่ใช้งานปกติ ผมถือว่ามันมันโอเค ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่รถเราทำการฉีดไนตรัสเพิ่มเข้าไปเนี่ย อุณหภูมิมันสูงกว่าปกติ ซึ่ง เอ เอฟ เท่านี้ไม่พอ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้นำเจ้าเวฟ แอล อี ดี นะครับไปฉีดไนตรัสมาเป็นลงพื้นจริง ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ลอง test ก็ได้พบเจอปัญหานะครับ นั่นก็คือตัวหัวเทียนเนี่ยละลาย ปัญหาเนี่ยน่าจะเกิดจากความร้อนนะฮะที่สูงขึ้น แน่นอนครับว่าก็เกิดจากการที่เราฉีดไนตรัสเข้าไปในระบบ ก็วันนี้นะครับเรามาย้อนดูอีกทีนึงนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูคลิปกันอีกทีหนึ่งครับ
วันนี้ก็ รถ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยที่ฉีดไนตรัสเนี่ยคือความรู้สึกมัน มันมีกำลังเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ คือรู้สึกว่าแบบ เออมันมันมันแรงอ่ะในจังหวะที่ฉีด
ลองลองคร่าวๆ
ก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าเสียงเนี่ยมีการเปลี่ยนเปลี่ยนโทนไปเลยว่า
เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง
ในจังหวะฉีดเนี่ยเสียงมันมีกำลังขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัว กล่อง อี ซี ยู นะครับ FullStandNext เนี่ยทำหน้าที่คุมระบบได้ค่อนข้าง work นะฮะโอเคเลย
โอ้มามาว่ะ
ซึ่งในจังหวะที่ test วันนั้นนะฮะก็รู้สึกว่ามันมีอาการสะดุดเล็กน้อยนะครับในช่วงเกียร์สามต่อไปเกียร์สี่เนี่ย รอบเครื่องราวๆ เจ็ดพัน แปดพัน นะฮะก็คือช่วงเวลาที่ไนตรัสทำงานเนี่ย มันมีอาการสะดุดเล็กๆนะครับคิดว่าเออมันมันอาจจะไม่ได้อะไรมากนะฮะก็เลยทำการ test ต่อไป
เนี่ยมีอาการวูบไปนิดหน่อยฮะ
คือตอนแรกก็คิดว่าเออมัน มันเป็นเพราะรอบเครื่องของเกียร์สามต่อเกียร์สี่เนี่ยมันตกหรือเปล่าไนตรัสเลยยังไม่ทำงานนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็ทำการแวะจอดปรับก็คือทำการปรับรอบเครื่องยนต์ให้ต่ำลงนะครับให้เริ่มฉีดที่ หกพัน รอบ เพราะว่าตอนที่เปลี่ยนเกียร์สี่เนี่ยรอบมันตกลงมาเหลือราวๆ หกพัน กว่ารอบนะฮะซึ่งไนตรัสมันไม่ทำงานก็เลยคิดว่าเอ๊ะตอนแรกไนตรัสมันไม่ฉีดหรือเปล่าเลยรู้สึกวูบอะไรเงี้ยครับก็เลยทำการปรับตั้งค่าใหม่นะครับ พอทำการปรับตั้งค่าใหม่ก็ก็รู้สึกว่าเออเหมือนจะดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเล็กน้อยว่าแบบเออมันมันเริ่มทำงานตั้งแต่รอบที่ต่ำลง แต่ก็ยังมีอาการนะครับ อันนี้คือเริ่มเริ่มมีอาการแล้วว่าแบบ กำลังมันตกตกไปเยอะฮะ
มีอาการวูบครับ เออเป็นที่อะไร เดี๋ยวลองดูอัตราส่วนผสมหน่อยดีกว่าว่าตอน อันนี้มันบางไปหรือเปล่า
ทีนี้ผมก็เลยลอง ดูค่าหน้าตารางการจูนน้ำมันหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไง ทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตตรง duty ของหัวฉีดนะครับ ซึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะที่บิดหมดปลอก แล้วก็รอบเครื่องอยู่ประมาณ แปดพัน จะสังเกตได้เลยว่ามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหัวฉีดเนี่ยมันทำงานเต็มที่แล้วนะครับ แต่ค่า เอ เอฟ อาร์ นะครับที่อยู่ตรงขวามือเนี่ยมันแสดงถึงอัตราส่วนผสมนะครับ ถ้าเกิดค่าที่ สิบสาม กว่าๆเนี่ยถ้าเป็นรถที่ใช้งานปกติ ผมถือว่ามันมันโอเคไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่รถเราทำการฉีดไนตรัสเพิ่มเข้าไปเนี่ยอุณหภูมิมันสูงกว่าปกติ ซึ่ง เอ เอฟ เท่านี้ไม่พอ บวกกับหัวฉีดที่ทำงานเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ผมเซตระบบไว้นะครับ ก็คือทำการฉีดไนตรัสต้องเพิ่มน้ำมันนะครับไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บวกเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เยอะนะครับ จริงๆอ่ะเพิ่มได้มากกว่านี้อีก แต่หัวฉีดนะครับทำงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต่อให้ผมปรับมากกว่านี้หัวฉีดก็ไม่ได้เพิ่มน้ำมันให้เราได้มากกว่านี้แล้วนะครับ เพราะมันเปิดสุดแล้ว แต่ค่า เอ เอฟ ก็ยังอยู่ที่ สิบสาม กว่าๆอยู่ ถ้ามาทำงานอย่างที่ผมตั้งใจไว้นะครับ เอ เอฟ ควรจะอยู่ที่ราวๆ สิบสอง ต้นๆด้วยซ้ำนะครับ ก็อันนี้เห็นได้ชัดครับว่าหัวฉีดไม่พอนะครับ ยิ่งรอบท้ายๆนะครับ มี สิบสาม ปลายๆด้วยนะฮะ แล้วก็ออกอาการแล้วครับ หัวเทียนน่าจะเริ่มไปแล้ว ตอนนี้ คือบิดไม่บิดไม่ไปเลยครับ จนสุดท้ายนะครับก็
เอาละครับ
เครื่องดับ ซึ่งตอนนี้นะฮะเครื่องยนต์ก็ดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็สันนิษฐานไว้ในใจเลยว่า หัวเทียนเนี่ยน่าจะต้องละลายแน่นอนนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ซึ่งก็พกไปเผื่อไว้แต่ต้นอยู่แล้วนะครับ ว่าถ้ามันเกิดปัญหาอุบัติเหตุเนี่ยเรามีหัวเทียนเตรียมไว้รอเลยนะครับ ซึ่งหัวเทียนเนี่ยก็ละลายอย่างที่เห็นนะฮะ ก็คือเขี้ยวเนี่ยละลายติดกับหัวตัวแกนไปเลยนะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องยนต์ดับนะ เพราะว่ามันไม่มีการ spark ของหัวเทียนแล้ว ทีนี้เรามาดูปัญหาที่แท้จริงครับ หัวฉีดเนี่ยมีการจ่ายไม่พอนะฮะ ไม่ไม่เพียงพอต่อเครื่องยนต์ที่ต้องการปริมาณน้ำมันที่มากกว่านี้ ทีนี้ผมก็เลยทำการสั่งซื้อหัวฉีดมานะครับ ขยายนะครับปริมาณน้ำมันให้มากกว่าเดิม ตัวนี้ผมใช้เป็น หัวฉีดรหัส แปด พี นะครับ ปริมาตรการฉีดเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีซี นะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ ของเดิมเนี่ยเป็นหัวฉีด หก เจ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานการระบบไนตรัสนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมก็คิดไว้ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเชื้อเพลิงนะครับ เพื่อให้ลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ให้มากขึ้นนะครับ ก็คือจะทำการเปลี่ยนเชื้อเพลิงเป็น อี แปดสิบห้า นะครับ เพราะ อี แปดสิบห้า เนี่ยตัวเบสหลักเนี่ยเขาจะเป็นแอลกอฮอล์ มันจะทำให้เครื่องยนต์เย็นขึ้นนะครับ ก็อาจจะลดตรงนี้ไปได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็อาจจะต้องฉีดปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ทำการเตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันอีกทีนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการสั่งเครื่องมือที่ใช้ทดสอบอีกเครื่องหนึ่งมา ก็เดี๋ยวไว้รอติดตามดูว่ามันคืออะไรก็มีประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางการแก้ไขนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ กับโปรเจกต์ Wave แอล อี ดี นะครับ ฉีดไนตรัสออกไซด์ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดติดตาม HobbyBike ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook เลย ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ